สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีนะคะ วันนี้ก็พามาชมต้นนี้แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปอัปเดตต้นลูกนะคะ ว่าโตไปถึงไหนแล้วมีหลาย ๆ ท่านถามกันเข้ามานะคะสำหรับเพชรเจ็ดสีนะคะ เดี๋ยวหนูพาไปชมนะคะ ก็ใครสนใจบอนสีพันธุ์ไหนนะคะ สามารถโทรหาหนูได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ สอง แปด สอง สี่ สาม หก สาม นะคะ หรือว่า add ไลน์มาก็ได้นะคะ เบอร์นี้ก็สามารถเพิ่มเพื่อนทางไลน์กันไว้ก่อนได้ค่ะที่สวนมีเก็บเงินปลายทางนะคะ ใครไม่สะดวกออกไปโอน สามารถรับแบบปลายทางได้เท่ากันเลยนะคะ ค่าส่งเหมาอยู่ที่ สามสิบ บาทเท่านั้นนะคะ หนูส่งทางไปรษณีย์ไทยค่ะ ส่งของทุกวันนะคะ ใครสนใจก็สามารถสั่งได้นะคะ ทั่วประเทศไม่มีบวกเพิ่มนะคะสำหรับปลายทางกับโอนนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวเราไปชมกันเลย เดี๋ยวไปอัปเดตต้นนี้ก่อนนะคะ ว่าลูกเขาไปถึงไหนแล้วนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ต้นลูกก็เริ่มโตแบบนี้แล้วนะคะเพชรเจ็ดสีเขาจะเป็นไม้ที่ตอนเด็กเปิดด่างเฉยๆนะคะ จะยังไม่มีจุดขึ้นนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นลูกไม้ไผ่ชมพูนะคะ ลูกไม้ไผ่ชมพูให้ไปอยู่ที่ราคา ห้าสิบ บาทนะคะ เขาก็จะเป็นชมพูออกเปลือกขาวด้วยนะคะ ตัวนี้ อันนี้จะเป็นไผ่สีชมพูนะคะ ออกโทนแดงส้มนะคะ ตัวนี้ ใครสนใจนะคะ ให้ไปต้นละ หกสิบ บาทค่ะ ไผ่ตัวนี้ ชบาแก้วนะคะ ชบาแก้ว ใครชอบโทนชมพูนี้เป็นชมพูสดเลยนะคะ ฟอร์มประมาณนี้ค่ะ ชบาแก้วก็จะสีชมพูกระดูกออกเขียวนิดหน่อยนะคะ ตัวนี้นะคะเปิดๆมาด้วย ใครสนใจนะคะ หนูให้ไปอยู่ที่ราคาต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ชบาแก้วค่ะ อันนี้จะเป็นจังหวัดนะคะ จังหวัดอ่างทอง เป็นบอนใบกลมนะคะ ตับจังหวัดนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นใบกลมซะมากกว่านะคะ ใบไทยจะมีไม่กี่จังหวัดนะคะ นี่อันนี้เป็นหนึ่งในจังหวัดที่ตับใบกลมนะคะ ตัวนี้เป็นจังหวัดอ่างทองนะคะ ต้นละห้าสิบบาทนะคะ จังหวัดอ่างทอง นี่ค่ะ นี่แล้วก็วันนี้มีจังหวัดนครปฐมมาแบ่งนะคะ ต้นละสามสิบห้าจะเป็นใบไทยสีชมพูล้วนเลยนะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะอันนี้ลูกไม้เปิดนะคะ จะเป็นแบบว่าเปิดแต่ละใบก็จะไม่เหมือนกันค่ะ อันนี้ขออยู่ที่ราคาสี่สิบบาทนะคะสำหรับลูกไม้เปิดค่ะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นชายชนแบบไม่ป้ายนะคะเขาก็จะไม่ป้ายมาเลยนะคะ ตัวนี้เผื่อใครชอบค่ะ ก็จะให้ไปอยู่ที่ราคาสี่สิบบาทนะคะ ชายชนไม่ป้ายค่ะ ต่อไปอันนี้เป็นเรืองพระนารายณ์นะคะ เรืองพระนารายณ์ก็จะเป็นพื้นเขียวใบจุดๆแบบนี้นะคะ เรืองพระนารายณ์เขาเป็นไม้กัดสีนะคะ เวลาโตใบแข็งนะคะ แล้วก็จะกัดพื้นชมพูด้วยนะคะ ตัวนี้ใครสนใจนะคะ เรืองพระนารายณ์ฟอร์มสี่นิ้วนะคะ อันนี้หนูให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ เรืองพระนารายณ์ค่ะ อันนี้เจ้าเงาะนะคะ เจ้าเงาะใครสนใจนะคะ หนูให้ไปต้นละแปดสิบบาท อันนี้เป็นไม้ที่มีเสน่ห์ตรงหูใบนะคะ สีเขาจะเขียวดำนะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ อันนี้ขุนเพ่งนะคะ ใครสนใจอันนี้จะเป็นไม้กัดแดงนะคะ กัดประมาณนี้ค่ะ ใครสนใจให้ไปต้นละห้าสิบบาทนะคะ สวยมาก อันนี้เป็นทศกัณฐ์นะคะ ทศกัณฐ์ตอนเด็กเขาก็จะเขียวนะคะสำหรับทศกัณฐ์ใครสนใจนะคะ ทศกัณฐ์ฟอร์มสี่นิ้วนะคะ อันนี้ให้ไปต้นละเจ็ดสิบบาทนะคะ ลายเริ่มกัดมาบ้างแล้วนะคะ ทศกัณฐ์ค่ะ อันนี้จะเป็นรหัสชอช้างนะคะ เป็นลูกไม้นะคะ เผื่อใครสนใจสีจอกชมพูชมพูนะคะ อันนี้ขอต้นละหกสิบบาทนะคะ รหัสชอช้างค่ะ เศรษฐีสุพรรณแบบอ่าไม่ไม่สีชมพูนะคะ ก็เขาเรียกว่าเศรษฐีสุพรรณแผงนั่นเอง อันนี้จะเป็นแผงออกขาวเขียวนะคะ ขออยู่ที่ราคาเอาไป สี่สิบบาทนะคะ ต้นนี้สำหรับเศรษฐีสุพรรณแผงนะคะ ปีกกินนารีนะคะ ปีกกินนารีฟอร์มสี่นิ้วอันนี้ให้ไปต้นละหกสิบบาทนะคะสำหรับปีกกินนารีค่ะ เป็นไม้ใบยาวนะคะ โทนจะออกพื้นแดงๆขอบเขียวค่ะ อันนี้จะเป็นสุพรรณมัจฉานะคะ สุพรรณมัจฉา อันนี้ให้ไปอยู่ที่ราคาต้นละเอาไป แปดสิบบาทนะคะ สุพรรณมัจฉาค่ะ ก็จะเป็นไม้เก่านะคะตัวนี้ ต่อไปจะเป็นมู่หลานนะคะ มู่หลานอยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะ มู่หลานจะออกเป็นโทนขาวกาบนะคะ ตัวนี้นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นหวานใจนะคะ หวานใจให้ไปต้นละเก้าสิบบาทนะคะสำหรับหวานใจก็จะเป็นไม้พื้นชมพูหวานหวานเม็ดมีสองสีนะคะ มีเม็ดสีแดงกับสีขาวนะคะนี่ค่ะอันนี้จะเป็นเทพอมรินทร์นะคะ เวลากัดเต็มก็จะเป็นสีชมพูแบบนี้เลยนะคะ อันนี้หนูหนูเลี้ยงอยู่ข้างตู้เลยค่ะ แต่อันนี้ยังไม่ได้หล่อน้ำนะคะ จะเป็นสีประมาณนี้ค่ะ เทพอมรินทร์นะคะ เวลากัดเต็มเขาก็จะไม่เหลือความเขียวเลยนะคะ อันนี้จะเป็นเทพอมรินทร์นะคะ เทพอมรินทร์จะเห็นได้ว่าพื้นเขียวนี่เริ่มกัดเม็ดมาแล้วบ้างนะคะ เขาจะเป็นไม้ที่กัดชมพูล้วนทั้งใบนะคะ เทพอมรินทร์ใครสนใจนะคะ หนูแบ่งให้อยู่ที่ต้นละห้าสิบเท่านั้น ไม้ตัวนี้จะเป็นหน้าใบเงาแล้วก็กัดสีชมพูสวยนะคะนี่ค่ะ ใบแข็งก้านแข็งค่ะ ยิ่งกัดเต็มนี่คือจะชมพูทั้งใบเลยนี่เรือนหลวงนะคะ ใบล่าสุดนี้เริ่มจะกัดชมพูมาบ้างแล้วนะคะใครสนใจเรือนหลวงนะคะ ฟอร์มนี้ขออยู่ที่ราคาไปมีอยู่ต้นเดียวนะคะ ขอราคาหกสิบบาทนะคะอัมพรนะคะอัมพรใครสนใจตอนนี้ยังพอมีแบ่งอยู่นะคะสำหรับอัมพรจะอยู่ที่ต้นละห้าสิบบาทนะคะอัมพรจะเป็นในแดงเม็ดอยู่รอบนอกนะคะ แต่พอโตขึ้นอย่างที่หนูถ่ายต้นแม่ให้ชมนะคะ เม็ดเขาก็จะอยู่รอบนอกเหมือนเดิม แต่ว่าแดงเนี่ยเขาก็จะกระจายออกด้วยนะคะอัมพรอันนี้เป็นนางกิมิทาเทวีนะคะกับนางสงกรานต์เป็นไม้ใบยาวค่ะใครสนใจนี้ขอต้นละหกสิบบาทนะคะ นางกิมิทาเทวีเขาก็จะกัดแดงๆนะคะ อันนี้ม่วงมหาการนะคะม่วงมหาการฟอร์มสี่นิ้วนะคะตัวนี้ให้ไปต้นละเก้าสิบบาทนะคะสำหรับม่วงมหาการค่ะ อันนี้ลูกไม้สอฤาษีนะคะลูกไม้รหัสสอฤาษีใครสนใจเริ่มกัดมาแล้วนะคะตัวนี้ขออยู่ที่ราคาห้าสิบบาทนะคะลูกไม้สอฤาษีใครรออยู่นะคะกำลังกัดสวยเลยอันนี้สองฝั่งโขงนะคะสองฝั่งโขงให้ไปอยู่ที่ต้นละเอาไป แปดสิบบาทนะคะสำหรับสองฝั่งโขงหน้าออกชมพูสวยมากเลยนะคะมีจุดมีเม็ดค่ะตัวนี้นาลีแช่มช้อยนะคะฟอร์มอันนี้จะเป็นฟอร์มสี่นิ้วนะคะต้นโตแล้วด้วยนะคะขออยู่ที่ราคาหกสิบบาทนะคะนาลีแช่มช้อยค่ะ อันนี้ศิลากนกนะคะศิลากนกเหลือต้นเดียวนะคะขออยู่ที่สามสิบห้าบาทนะคะสำหรับศิลากนกค่ะ นี่นะคะ นี่อันนี้หอกสัตตะโลหะนะคะหน้าตาจะประมาณนี้ค่ะตอนเด็กๆพื้นจะออกมาเขียวๆกับกาบนะคะแล้วก็พอโตขึ้นจะก็จะกัดในแดงๆส้มๆนะคะอย่างต้นแม่ที่หนูให้ชมเมื่อกลางวันนะคะใครสนใจนะคะหอกสัตตะโลหะจะมีแบ่งต้นละห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ อันนี้หน้าเงามากเขาจะเป็นแดงเงานะคะมีชื่อว่าสุวรรณภูมินะคะสุวรรณภูมิฟอร์มนี้จะเป็นฟอร์มสี่นิ้วนะคะหน้าใบเขาจะเงาเงาเนี่ยค่ะขออยู่ที่ราคาห้าสิบบาทนะคะตัวนี้จะเป็นไม้เก่านะคะสำหรับสุวรรณภูมินี่ค่ะ หายากแล้วนะคะตัวนี้เขาจะเป็นแดงๆเงาๆเลยสีปาดนะคะสีปาดวันนี้หลงเหลือแบ่งอีกหนึ่งต้นนะคะสีปาดก็จะเป็นไม้ใบยาวนะคะจุดแดงแล้วก็พอโตขึ้นพื้นจะกัดชมพูด้วยนะคะตัวนี้ใครสนใจนะคะขออยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะสำหรับสีปาดค่ะอ่าต่อไปนะคะหัวใจมังกรนะคะหัวใจมังกรไม้ตัวนี้เป็นไม้กัดแดงเหมือนกันนะคะตอนเด็กก็จะพื้นเขียวแบบนี้ค่ะค่อยๆกัดมาเรื่อยๆไซส์ที่ส่งก็กัดมาแล้วนะคะสำหรับหัวใจมังกรให้ไปต้นละหกสิบบาทเท่านั้นนะคะอันนี้ทำกอสวยเลยนะคะ นี่ค่ะหัวใจมังกรค่ะเผื่อใครชอบนะคะก็จะกัดสีประมาณนี้เลย อันนี้จะเป็นสีบุรีรัมย์นะคะสีบุรีรัมย์ไซส์นี้นะคะเม็ดเพิ่งเริ่มจุดๆมานิดหน่อยนะคะใครสนใจให้ไปอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะสีบุรีรัมย์ค่ะ อันนี้นายทองเหม็นนะคะนายทองเหม็นใบผิวมาเลยแต่เด็กนะคะตัวนี้ให้ไปฟอร์มสี่นิ้วนะคะต้นละห้าสิบบาทนะคะนายทองเหม็นค่ะชาละวันนะคะชาละวันไม้ตัวนี้นะคะเริ่มกัดสีมาแล้วเป็นฟอร์มสี่นิ้วนะคะอยู่ที่ราคาไปแปดสิบบาทนะคะชาละวันเป็นไม้เก่าค่ะตัวนี้ชาละวันไก่ทองนะคะ ใบกลมน่ารักมากค่ะ ตัวนี้เป็นพัทยานะคะ พัทยาให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับพัทยาก็จะเป็นโทนออกชมพูนะคะ ตัวนี้นี่ค่ะพออยู่รวมกันยิ่งสวยนะคะ พัทยา อันนี้หนุมานหักด่านนะคะหนุมานหักด่านให้ไปต้นละแปดสิบบาทนะคะสำหรับหนุมานหักด่านค่ะ สวยนะคะ เวลาโตก็จะกัดออกขาวๆค่ะตัวนี้ อันนี้เทพเทวานะคะที่ลงในรูปไปนะคะ ป้ายสวยมากต้นนี้ขอราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ เทพเทวาป้ายค่ะ อันนี้ซูสีไทเฮานะคะ สีออกโทนแดงซูสีไทเฮาให้ไปต้นละสี่สิบบาทนะคะ ฟอร์มนี้ฟอร์มสี่นิ้วค่ะนี่อันนี้เป็นไม้กาสีนะคะ สีสวยมากนะคะ เป็นหนูไม่แน่ใจชื่อนะคะ หนูขอให้เป็นรหัสไปแล้วกันอันนี้ขอเป็นรหัสซอเสือนะคะ จุดเปิดสวยมากเลย ขอต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ อันนี้ลูกไม้นะคะ ลูกไม้ผสมมาจากมิตรไมตรีนะคะเขามีความค่อนข้างคล้ายมิตรไมตรีเลย เขาผสมมาแบบเกือบเหมือนแม่เลยนะคะ แต่เป็นลูกไม้ค่ะ ตัวนี้ให้ไปต้นละเจ็ดสิบบาทนะคะ ลูกไม้ผสมมิตรไมตรีนะคะ ตัวนี้ ต่อไปนะคะ ยักษ์กาลุลาดนะคะ ยักษ์กาลุลาดอันนี้ขออยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ยักษ์กาลุลาดจะเป็นไม้ใบยาวกัดแดงนะคะอันนี้นะคะจะเป็นสุขีบจัดทับนะคะ สุขีบจัดทับอยู่ที่ต้นละหกสิบบาทนะคะสำหรับจุขีบจัดทับค่ะ สีสวยนะคะตัวนี้นะคะชุดหลังก็กำลังโตนะคะ นี่มาอัปเดตต้นนี้ให้ต้นนี้ชื่อซวงอีสานนะคะ ที่วันนั้นหนูถ่ายต้นโตให้ชมนะคะ ลูกๆเขาเนี่ยค่ะกำลังงอกเลย บวรรัตนโกสินทร์นะคะ เป็นไม้ใบยาวนะคะ เป็นไม้ตามหากันอยู่ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะบวรรัตนโกสินทร์ฟอร์มสี่นิ้วนะคะ หนูให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ บวรรัตนโกสินทร์ค่ะสร้อยสังวานนะคะสร้อยสังวานอันนี้แดงเงามากนะคะ ให้ไปต้นละหกสิบบาท ใครชอบโทนแดงนี่คืออันนี้ตอบโจทย์มากค่ะ แล้วก็หน้าใบเงานะคะ อันนี้ปีกหงนะคะ ปีกหงใครสนใจนะคะ ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ปีกหงเดี๋ยวหนูเอาต้นแม่ให้ชมนะคะ ตัวนี้โตสวยมากนะคะ ปีกหงค่ะ ทองประกายแสดนะคะ ทองประกายแสดเมื่อวานพาไปชมต้นแม่มานะคะ ลืมพามาชมลูกเลยนี่ค่ะ ตอนเด็กๆก็จะเป็นสีประมาณนี้นะคะ ฟอร์มนี้จะอยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะอ้อบอกชื่อผิดค่ะ ชื่อทองอุไรนะคะ ทองอุไรทองประกายแสดจะเป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ อันนี้ทองอุไรนะคะต้นละเจ็ดสิบค่ะ ไม้โทนออกไปทางแดงน้ำตาลนะคะ ตัวนี้มีชื่อว่าทุ่งบางพีนะคะ ทุ่งบางพีให้ไปต้นละห้าสิบบาทนะคะ นี่กับเส้นใบสวยด้วยนะคะสำหรับตัวนี้ทุ่งบางพีค่ะพิษณุโลกนะคะพิษณุโลกด่างนะคะตัวนี้เป็นไม้ใบยาวแล้วก็เปิดด่างด้วยนะคะมีจุดค่ะจุดจะออกสีชมพูนะคะชมพูแดงๆกัดสวยมากนะคะตัวนี้ยิ่งโตยิ่งสวยขออยู่ที่ราคาแปดสิบบาทนะคะพิษณุโลกด่างค่ะนี่อันนี้เป็นหอกโทนเข้มนะคะเผื่อใครสนใจเนี่ยค่ะกำลังสวยเลยนะคะนี่ก็ใช่ค่ะ ดารารายนะคะต้นนี้ขออยู่ที่ราคาเก้าสิบบาทนะคะสำหรับดารารายสวยมากนะคะหน้าเริ่มมาแล้วเขาจะเป็นไม้ฟอร์มพุ่มๆนะคะตัวนี้อันนี้จะเป็นนิลเสนนะคะนิลเสนอยู่ที่ต้นละสามสิบห้าบาทนะคะนิลเสนเป็นไม้เก่านะคะตัวนี้เทพสายลุงนะคะเทพสายลุงอันนี้มีขึ้นใบนิดหน่อยแล้วนะคะใครสนใจนะคะอันนี้ขออยู่ที่ราคาไปหกสิบบาทนะคะเทพสายลุงค่ะ สิวาลัยนะคะสิวาลัยอันนี้ให้ไปราคาห้าสิบบาทนะคะเป็นไม้ใบหอกนะคะโทนออกน้ำตาลค่ะตัวนี้ อันนี้มังกรทองนะคะสวยมากนี่ค่ะ ดูใบเขานะคะเป็นช่อสวยมากอันนี้แบบมีกาบนะคะขออยู่ที่ราคาอันนี้ขอหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะกาบช่อสวยมากมังกรทองนะคะ นี่ค่ะ อันนี้นพเก้านะคะนพเก้าต้นนี้ขออยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะเป็นนพเก้าป้ายสวยๆเลยนะคะหนึ่งร้อยสามสิบค่ะอันนี้บอนเก่านะคะไม่ทราบชื่อเป็นกอมาเลยนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ต้นเลยนะคะในกระถางนี่แล้วก็มีใบใหญ่นี่ด้วยใครสนใจนะคะกอนี้ขออยู่ที่ราคาเอาไป หนึ่งร้อยสิบบาทนะคะขอหนึ่งร้อยสิบบาทได้สี่ต้นไปนี่คุ้มมากนะคะต้นใหญ่มีหัวแล้วนะคะ นี่ค่ะบอนเก่าไม่ทราบชื่อนะคะ ต่อไปอันนี้จะเป็นใบกลมนะคะโทนจะเป็นโทนเข้มค่ะมีชื่อว่าเรียกทรัพย์นะคะเรียกทรัพย์เป็นไม้กระดูกด้วยนะคะเวลาโตขึ้นเส้นใบจะชัดนะคะอันนี้ให้ไปอยู่ที่ต้นละแปดสิบบาทนะคะสำหรับเรียกทรัพย์ค่ะพรหมพิมานฟอร์มสี่นิ้วนะคะโจหลงอยู่หนึ่งต้นนะคะนี่ป้ายมาสวยเลยขออยู่ที่ราคาต้นนี้เอาไปแปดสิบบาทนะคะพรหมพิมานค่ะ ขวัญสิริป้ายนะคะขวัญสิริป้ายตัวนี้ให้ไปราคาแปดสิบบาทนะคะสำหรับขวัญสิริป้ายนะคะตัวนี้ก็จะป้ายสวยมาเลยนี่ค่ะ อันนี้เป็นชนะมารนะคะแดงเงานี่แดงเงาใบออกป้อมๆกลมๆนะคะอันนี้เขาจะแพ็คคู่มากับเทพธิดาจะออกโทนชมพูนะคะก็จะเป็นแดงชมพูอยู่กระถางเดียวกันเลยใครสนใจนะคะกระถางนี้แพ็คคู่นะคะได้สองสายพันธุ์ให้ไปต้นกระถางนะคะให้พร้อมกันเลยหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะได้สองต้นในหนึ่งกระถางเลยคุ้มมากนะคะได้ ชนะมารกับเทพธิดานะคะ อันนี้สีลำพูนนะคะไซส์สี่นิ้วค่ะตัวนี้ใครสนใจนะคะให้ไปต้นละแปดสิบบาทนะคะจะเป็นไม้ออกโทนส้มๆแดงๆนะคะตัวนี้ตีเพชรค่ะอันนี้จะเป็นบอนกาบนะคะกาบสวยมากค่ะสำหรับตีเพชรนี่ค่ะช่อสวยนะคะอันนี้ให้ไปต้นละแปดสิบบาทนะคะสำหรับตีเพชรฟอร์มนี้นะคะ อันนี้โชคสองชั้นนะคะโชคสองชั้นอันนี้ให้ไปราคาต้นละเอาไปหกสิบบาทนะคะมีแบ่งอยู่ประมาณ สองสาม ต้นค่ะสีจะออกเข้มๆนะคะโชคสองชั้นค่ะอ่าแพ็คคู่อีกเหมือนกันเป็นเทพธิดากับองค์หญิงอนัญญาพนาวันนะคะคู่นี้ให้ไปราคาหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบบาทได้ไปสองสายพันธุ์เลยองค์หญิงอนัญญาพนาวันก็ป้ายสวยมาเลยนะคะตัวนี้หนึ่งร้อยสี่สิบค่ะแพ็คคู่นะคะ คุ้มมากเพราะว่าองค์หญิงอนัญญาพนาวันต้นเดียวก็หนึ่งร้อยบาทแล้วนะคะก็วันนี้มีมาแบ่งแบบเดี่ยวด้วยนะคะเลิศมงคลนะคะเลิศมงคลโทนแดงฟอร์มพุ่มนะคะตัวนี้จะอยู่ที่ราคาต้นละเอาไปแปดสิบบาทนะคะสำหรับเลิศมงคลนะคะชื่อดีด้วยนี่ค่ะเทพธิดานะคะเทพธิดาจะกัดชมพูทั้งใบนะคะไม้ตัวนี้ก็จะเริ่มกัดมาบ้างแล้วนะคะจากที่ตอนเด็กนะคะจะเขียวเลยทั้งใบนะคะใครสนใจนะคะเทพธิดาใบหนานะคะอันนี้ขออยู่ที่ราคาแปดสิบบาทนะคะการจะออกสีประมาณนี้ค่ะสำหรับเทพธิดา อันนี้จะเป็นดาราพันธุ์นะคะดาราพันธุ์ฟอร์มนี้ให้ไปราคาแปดสิบบาทนะคะดาราพันธุ์ก็จะมีจุดแดงกระจายทั่วใบแล้วพื้นใบออกเปิดๆค่ะอันนี้ไก่เจ้าเล่ห์นะคะกัดหน้ามาแล้วกำลังสวยเลยไก่เจ้าเล่ห์ให้ไปต้นละห้าสิบบาทนะคะนี่ค่ะไก่เจ้าเล่ห์นะคะ อันนี้จะเป็นทองอุไรนะคะทองอุไรสวยมากเลยนะคะเวลาโตขึ้นเขาก็จะกัดประมาณนี้นะคะใครสนใจจะมีแบ่งนะคะทองอุไรจะอยู่ที่ราคาเจ็ดสิบบาทนะคะเดี๋ยวหนูพาไปชมต้นลูกอีกทีนะคะทองอุไรตอนเด็กๆก็จะออกโทนเขียวหน่อยแล้วก็จะค่อยๆกัดมาเรื่อยๆนะคะทรงใบประมาณนี้ค่ะสวยมาก นี่นะคะอันนี้จะเป็นสีสองลักนะคะสีออกชมพูชมพูนี่นะคะชมพูอมม่วงนิดนึงนะคะตัวเนี้ยจะชื่อว่าสีสองลักค่ะ นี่นะคะเข้มๆก็จะเป็นเมฆพับนะคะเมฆพับนี่เข้มมากนะคะเส้นใบคือจะดำเลยนี่ค่ะ อันนี้ก็แบบเป็น อันนี้ถ้าจำไม่ผิดจะชื่อ อ่าเดี๋ยวหนูดูแป๊บนึงนะคะกลัวพลาด อ๋ออันนี้จะเป็นเมืองอุดรนะคะเมืองอุดรสวยมากสีแจ่มมาเลยนะคะ อันนี้ก็สุขีบจัดทับนะคะนี่สุขีบจัดทับก็จะมีแบ่งอยู่ที่ต้นละหกสิบบาทนะคะสำหรับกระถางสี่นิ้วนะคะสุขีบจัดทับ อันนี้ฤาษีโคบุตรนะคะฤาษีโคบุตรจะอยู่ที่ราคาห้าสิบบาทนะคะฤาษีโคบุตรนี่ลายเริ่มขึ้นมาแล้วนะคะตัวนี้ยิ่งโตยิ่งใบใหญ่สวยค่ะฤาษีโคบุตรนี่ค่ะ